บล็อกก็ต้องออกข้างด้วยเออออกข้างหรือ step ออกด้วยเวลาเราบล็อกเออ เห็นปากเกียวไหมเสียให้ดูเวลาเขาบล็อกอ่ะเขาบล็อกแล้วเขาออกเขาไม่อยู่นี่เขาไม่ไม่ยืนบล็อก เขาบล็อกแล้วเขาออกไปซ้ายไปขวา อ่ะ บล็อกบล็อกเสร็จต้องขยับขยายออกข้างไป ไม่อยู่นานเออ อ่าดีลงนวมกันดีลูก ดีดี ดีลงกันดีลูกสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว ขยับจัดระยะด้วยตะวันจัดระยะด้วย ต่อยทรงเนี้ยบูบูเนี่ยอย่างบูบูแบบปั้นๆเนี่ย
ไม่เอาใส่หัว
อาจจะได้ safe หน่อย safe หน่อยมีรายการ safe หน่อยมีรายการอ่ะ อ้าวเนี่ยต่อยทรงปั้นจัดระยะปั้นมวยบูบูอย่างปั้นเนี่ยมันต้องต่อยอ่าเราต้องขยับออกบล็อกแล้วไม่บล็อกอยู่กับที่ บล็อกต้องออกขยับขยายออก
ก่อนเขาจะต่อยหมุนก่อนในตะวัน เขาบล็อกแล้วพลิกดูพลิกดูออกข้างออกซ้ายออกขวาไปพลิกไปพลิกเออแค่นั้นเขาก็ต่อยไม่ได้แล้วไปยืนบล็อกให้เขาต่อยเขาต่อยเลือกต่อยแล้ว บล็อกปุ๊บพลิกมีออกมีซ้ายมีขวา อย่างน้อยก็ผ่อนหมัดเป็นบล็อก
เร่ง
ต้องหมุนไปพลิกไปพลิกไปยืนบล็อกอย่างเดียวไม่ได้